คือเอาไปขายแล้วทีหนึ่งก็เสี่ยงๆ ขายไปอย่างนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อไหมนะคะ ก็ปรากฏว่ามีคนซื้อนะ วันนั้นเอาไปสองก้านแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ตั้งราคาก้านละ 20 บาท ชั่งดูแล้วนี่ แต่ละก้านนี่ประมาณ 5 ขีดนะคะ ก็คือครึ่งกิโล มันก็คุ้มนะ นี่กินได้หลายครั้งเลยค่ะ ครึ่งกิโลก็ตกกิโลละ 40 บาท แต่ก็มีคนแนะนำว่าให้ปอกเอาเปลือกออก แล้วก็ไปชั่งกิโลขายจะได้กิโลละ 65 บาทนะคะ ก็ขายอยู่ในตลาดอุทยานบุญนิยมอุบลราชธานีแล้วนี่แหละนะคะ มีต้นเดียวนี่แหละที่ว่าสามารถที่จะตัดก้านเอาไปขายได้แล้ว นอกนั้นก็ยังไม่โตค่ะท่านผู้ชม ไม่มีเวลาขยาย เยอะอยู่นะ ก็จะมีหน่อเล็กหน่อน้อย ลูกเล็กเด็กแดงเยอะเลย